สวัสดีครับผมวันนี้มาทำอะไรนะฮะวันนี้เราจะมารีวิว Slash Reaper Clear Red Special นะฮะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในซีรีส์ของหุ่นเหล็กไหลไลท์บาเรลนะ อันนี้เป็นตัวพิเศษนะฮะตัวหลักสีจะเป็นแบบนี้นะและเป็นโครง VS นะฮะ เดี๋ยวมีโอกาสจะเอามารีวิวนะฮะ ทำออกมาได้เยอะกว่าของ Rising Age อีกนะ Rising Age เนี่ยมีแค่2เวอร์ชันอันนี้มีตั้งแต่ สีแดงใส สีส้ม ใสแล้วก็สีแดงเข้มมาในรูปแบบของโครง MS นะฮะ ตอนนี้ราคาก็ไปไกลน่าดูเลยนะฮะ แล้วก็ สีดำ original อันนี้เป็นรหัส1ที่เหลือรหัส9นะโครงนี้ body ตัวนี้มีความพิเศษตรงที่ว่ามันเป็น body ที่ยกสูงไงพอยกสูงปุ๊บทีนี้มันก็เลยเหมือนแบบว่า ใส่ได้แทบ ทุกโครงที่ไม่ใช่มอเตอร์หน้าที่ไม่ใช่ขับหน้านะฮะ ใส่ได้แทบทุกโครงเลยนะฮะ ก็คือเหลือแค่โครงขับหน้าเนี่ยที่ใส่ไม่ได้ที่เหลือใส่ได้หมดเลยนะฮะ รหัสตัวนี้เป็นรหัส 95009 นะ มาในรูปแบบโครง AR โครง AR บอดี้ใสจะมี2รุ่นที่เป็นโครง AR นะฮะ ข้างในมีอะไรบ้างนะ อันนี้ก็จะเป็นบอดี้ใสนะฮะ แล้วก็ล้อใหญ่ชุบโครเมียมล้อออฟ นะฮะ ยาง ยังเป็นรูปแบบของยางฮาร์ด สีเทา โครง AR นะครับแล้วก็ตัว part สีเทานะฮะโครง AR ขาวโครง AR ขาวเลนฟอนต์ปะ ขอเช็คสเปคแป๊บ มันไม่ได้บอก ว่า เป็นเลนฟอนต์หรือเปล่านะ เดี๋ยวดูรหัสซิ ABS PC น่าจะเป็นเลนส์ฟอนต์นะฮะ แล้วก็ชุดเฟือง พร้อมชุดเฟือง 4.0 เป็นชุดเฟืองโครง AR นะฮะ สติกเกอร์ นะครับ สติกเกอร์นี้น่าจะแบบเดียวกับตัวของอะไรนะของ Slash Reaper ตัวปกตินะฮะ เอ้ยตัว Red Special ทีเนาะ โอเคคู่มือการประกอบจะบอกว่าไม่มีอ้าวมีทำสีดำตรงนี้แต่ไม่ต้องทำก็ได้ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะตรงนี้ไม่ใช่จุดที่มองกัน ที่เหลือจะไม่มีการทำสีนะฮะสติกเกอร์อย่างเดียวตาม step ของโครง body ใสนะ โอเค สำหรับคลิปเราจะมาประกอบให้ดูกันนะครับว่าทำออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะฮะ คลิปนี้จะเร็วหน่อยจะไม่เหมือนไลฟ์การ live stream 2คลิป ที่ผ่านมา ใครยังไม่เคยเห็นคลิป live stream ขอแปะไว้ที่ท้ายคลิปสักคลิปหนึ่งแล้วก็ไปดูกันต่อเองนะฮะ โอเคเราไปดูกันว่าประกอบออกมาแล้วจะเป็นไงนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวรถนะฮะ ก็ นั่นแหละสีแดงก็ สีแดงอลูเพิ่มความเทาขาวก็มีความเด่นอยู่นะฮะ วิธีการประกอบโครง AR ผมทำคลิปแยกไว้แล้ว อยู่ใน playlist นะฮะของ mini 4wd Basic นะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้ ล้อมีความ balance เท่ากันนะฮะ นี่นะ ใส่ยังไงก็คือมีวิธีใส่อยู่นะฮะใน playlist ของ mini 4wheel Basic การเป็นขั้นตอนการใส่ล้อสำหรับพวกมีก้านแยกนะให้มันเท่ากันนะฮะทั้งสองด้าน ผมบอกคร่าวๆให้ก็ได้ว่า แกนล้อมันจะเป็นเหลี่ยมอะแล้วตัวไดดุมล้อเนี่ยมันก็จะเป็นเหลี่ยมแค่ให้มันเหลี่ยมมันเท่ากันแค่เหลี่ยมให้มันตรงกันแค่นั้นแหละมันก็ไม่เบี้ยวละ ต่อมาเราจะมาติดสติกเกอร์กันนะฮะของ body ใส นะครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่ามันไม่มีการทำสีนะฉะนั้นก็คือเป็นการติดสติกเกอร์อย่างเดียวนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าติดสติกเกอร์ออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ การติดสติกเกอร์นะฮะ อันนี้สติกเกอร์ติดง่ายไม่ซับซ้อนนะฮะไม่ยุ่งยากมากมายนะครับ ส่งมันจะประมาณนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราจะเอามาประกอบเข้ากับตัว body ตัวโครงนะฮะว่าออกมาจะเป็นยังไงนะฮะ ก็แค่กดยัดไปปกติเลยนะครับ โอเคฮะ เรียบร้อยสวยงามนะครับ ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ ชอบถูกใจกดติดตามนะฮะ สนับสนุนค่าไหลดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ แล้วก็ขอบคุณไวรัส mini4wd นะ สปอนเซอร์ของเรานะฮะ สามารถเข้าไปเลือกช็อปเลือกดูได้ที่ ร้านมี Shopee กับเพจนะฮะ อยู่ใต้คลิปนะฮะ เป็นลิงก์เข้าไปเลือกชมได้เลยนะฮะ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่า นั้นนะฮะ ก็ บอดี้มันเป็นโครงใหญ่อะเห็นปะ ฉะนั้นเนี่ย เนื่องจากว่าตัวข้างบนมันยกสูงใช่ไหมฮะ ฉะนั้น MSMA ใส่ได้หมดเลยนะฮะ ไม่ต้องห่วงนะฮะ ถ้ามีโอกาสได้ เจอคนปล่อยรถกล่อง slash reaper ของโครง MS นะฮะ ก็เดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ดูนะฮะ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ